สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เรามีของหนักๆมานำเสนอสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีทางการทหารและระบบป้องกันภัยทางเรือ กับเรื่องราวของจรวดสู่อากาศสู่เรือ RIM-7 Sea Sparrow และรุ่นปรับปรุง ESSM evolved sea sparrow Missile เริ่มเลยครับ RIM-7 Sea Sparrow ถือเป็นหนึ่งในระบบต่อต้านภัยทางอากาศที่ได้รับความนิยมในกองทัพเรือหลายชาติ ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งบนเรือรบเพื่อตอบโต้เครื่องบินหรือขีปนาวุธบินต่ำ จุดเด่นคือเป็นระบบที่น้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายและตอบสนองรวดเร็วเมื่อเวลาผ่านไปความท้าทายของภัยคุกคามใหม่ๆทำให้เกิดการพัฒนาเป็น ESSM ซึ่งย่อมาจาก evolved sea sparrow Missile รุ่นอัปเกรดที่เพิ่มสมรรถนะด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการต่อต้านขีปนาวุธนำวิถีสมัยใหม่ สำหรับภาพรวมเชิงประวัติศาสตร์ Sea Sparrow เดิมพัฒนาจากแนวคิดการใช้จรวดขนาดเล็กเพื่อปกป้องเรือจากการโจมตีทางอากาศ รุ่นดั้งเดิมถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนจะมีการร่วมมือด้านการพัฒนาแบบนานาชาติเพื่อให้ตอบโจทย์ภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป ผลลัพธ์คือ ESSM ซึ่งกองทัพหลายชาติเลือกใช้งาน เพราะให้ความสมดุลระหว่างต้นทุน พื้นที่ติดตั้งและประสิทธิภาพการยิงตอบโต้ในระยะกลาง พูดถึงการออกแบบ ESSM จะเห็นว่าเป็นจรวดขนาดกระทัดรัด แต่ปรับปรุงระบบนำวิถีและเครื่องยนต์ให้มีการเร่งความเร็วและการเลี้ยวที่ดีขึ้น ทำให้สามารถตามเป้าในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการโจมตีแบบฉับพลันได้ดีกว่าเดิม อีกจุดที่สำคัญคือการปรับให้สามารถถูกยิงจากแท่นปล่อยแนวดิ่ง วี แอล เอส บนเรือได้ช่วยให้เรือสามารถเก็บจรวดได้จำนวนมาก และตอบสนองได้หลายทิศทางอย่างรวดเร็ว หน้าที่หลักของ ESSM คือเป็นระบบป้องกันใกล้เรือ Point Defense เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามที่เข้ามาในระยะใกล้ถึงระยะกลาง เช่นเรือรบข้าศึกเครื่องบินโจมตีต่ำและขีปนาวุธนำวิถีที่บินต่ำเมื่อระบบตรวจจับพบเป้าระบบควบคุมการยิงจะประสานงานกับเรดาร์ของเรือ ส่งคำสั่งให้ปล่อยจรวดไปยังทิศทางเป้า จุดสำคัญคือการตอบสนองที่รวดเร็วและการเลี้ยวหลบเพื่อเข้ายิงเป้าที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อีกด้านหนึ่งที่ทำให้ ESSM เป็นที่นิยมคือความยืดหยุ่นทางการใช้งาน สามารถรวมเข้ากับระบบรบรวมของเรือและใช้เซ็นเซอร์ภายนอกได้ การพัฒนาอย่างเน้นที่การลดเวลาตอบสนองและเพิ่มอัตราการยิงสำเร็จในสภาพการรบจริง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆ สำหรับผู้ชมที่สงสัยเรื่องข้อจำกัด ESSM ไม่ได้เป็นระบบป้องกันระยะไกลขั้นสูงที่ทำหน้าที่แทนระบบป้องกันพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่นห่าง หรือระบบต่อต้านอากาศยานระยะไกล แต่ ESSM ทำหน้าที่เป็นเกราะชั้นสุดท้ายของเรือ เมื่อระบบตรวจจับระยะไกลล้มเหลว หรือเมื่อศัตรูกระชั้นเข้ามา มันคือความหวังสุดท้ายที่จะปกป้องเรือและลูกเรือ ในเชิงการใช้งานจริงหลายกองทัพที่ติดตั้ง ESSM รายงานว่าเพิ่มโอกาสสกัดกั้นสำเร็จเมื่อถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีที่บินต่ำ โดยเฉพาะเมื่อนำระบบนี้มาใช้ร่วมกับระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์สมัยใหม่ อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพสูงสุดยังขึ้นกับการฝึกซ้อม การบำรุงรักษาและการวางระบบรบรวมที่ดี สรุปสั้นๆ RIM-7 Sea Sparrow และ ESSM คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของระบบป้องกันใกล้เรือที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภัยคุกคามสมัยใหม่ ESSM เสนอความเร็วความคล่องตัวและความยืดหยุ่นในการติดตั้งทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมของกองทัพเรือหลายชาติที่ต้องการระบบป้องกันชั้นสุดท้ายที่เชื่อถือได้ ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Ride To Sky และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวอาวุธเรือและเทคโนโลยียานยนต์ที่เราจะนำมาฝากเป็นประจำ ใครมีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปเรื่องไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ